อี พี ถัดมานะคะ ต้องบอกว่าอยากพรีเมียมเข้าไปอีกนะคะ ในการที่จะ broadcast นอกจากเราส่งเป็นข้อความรูปภาพแล้วก็วิดีโอแล้วนะคะมันยังไม่เต็มจอใช่ไหมเราอยากให้มันพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ มือใหม่หัดใช้ LINE OA ค่ะ ก็จะมีเทคนิคนะคะ ในการที่จะ broadcast ให้พรีเมียมมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการส่งภาพขนาดใหญ่ค่ะ เรียกว่า rich message นะคะ ส่งรูปภาพหรือวิดีโอเมื่อกี้รูปภาพแล้วใช่ไหมวิดีโอขนาดใหญ่เต็มจอเขาเรียกว่า rich video นะคะ และที่มากไปกว่านั้นพรีเมียมมากๆ นั่นคือการสร้าง rich menu นะคะ หรือตัว pop up ด้านล่างนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีวิธีการทำนะคะ อธิบายให้มือใหม่นะได้ทำตามกันแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในรูปแบบมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะ มีหมดเลยอ่ะเดี๋ยวพี่เอสเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ในส่วนของการสร้างนะคะ rich นะคะ rich video นะคะ ก็จะไปอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะทุกคนอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้โห หน้าจอก็จะแบบอย่างนี้เลยค่ะ มีทั้งแบบเป็นคอมพิวเตอร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นมือถือนะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูนี่นะคะ แบบมีตั้งค่าเป็นวิดีโอได้ด้วยนะคะอ่ะใครสนใจนะคะ ทักไปที่ ไลน์ แอด Online Shortcut ได้เลยนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ รอทุกคนอยู่นะคะ เอาไว้ให้คุณนะคะ ไปเพิ่มยอดขายผ่าน ไลน์ โอ เอ กันค่ะ